สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกท่านคะ ต่อไปนะคะครูจะพาทำเป็นอาลัววิจิตรค่ะ อาลัววิจิตรลายนี้นี่นะคะ เป็นกุหลาบ ค่ะเป็นดอกกุหลาบที่หวานสวยมากเลย ค่ะวิธีการทำดอกกุหลาบเนี่ยครูได้ทำไว้ให้หลายคลิปแล้วนะคะวันนี้ครูจะทำให้ดูง่ายๆแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ ค่ะครูยาขอให้นักเรียนดูเรียงไปเลยค่ะ เรียงเอ่อ สองสาม นักเรียนตัดกลีบกุหลาบมานะคะค่ะ ตามพิมพ์ครูยาพิมพ์กุหลาบมาค่ะ พิมพ์นี้ค่ะ พิมพ์นี้นะคะ นะคะเรียงรอยตัดนักเรียนตัดมาสองกลีบและสามกลีบค่ะ นะคะ เป็นสี เป็นสีเข้มเนาะด้านในนะคะ ตัดมาแล้วนักเรียนก็ต้องมีเกสรมาหนึ่งชิ้น ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะนำสองกลีบนี้มาห่อเกสรแล้วสามกลีบนี้มาห่อสองกลีบนี้ดังนี้ค่ะครูยาลงมือทำให้นักเรียนดูเลยค่ะ ทำกันเก่งแล้วใช่ไหมนักเรียนที่ มีพิมพ์แล้วนะคะท่านใดที่มีพิมพ์แล้วแล้วก็ดูคลิปกุหลาบที่ครูสอนไว้แล้วนะในกุหลาบอาลัวนะคะ ในอาลัวกุหลาบนะคะครูยาเขาห่อเข้าไปนะคะ แล้วก็ห่ออีกอันนึงค่ะ อีกกลีบหนึ่งนะคะนะคะ วางซ้อนเข้าไปค่ะ ค่ะให้นักเรียนเห็นชัดๆค่ะต่อไปสามกลีบค่ะครูยา ค่ะทาน้ำ สามกลีบนักเรียนนะคะเรียงนะคะ ให้สูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็เรียงเรียงไปนะคะเรียงไปด้านข้าง แล้วก็เปิดกลีบไว้ข้างใดข้างหนึ่งที่นักเรียนถนัดนะคะ ค่ะไหมคะ ค่ะก็เข้าไปครบสามกลีบเลยค่ะ ครบสามกลีบแล้ว เรียบร้อยค่ะ ทีนี้จะวางพักไว้นะคะเป็นดอกตูมแล้ว ต่อมาครูจะพาทำดอกแย้มครูจะให้สีอ่อนลงนะคะครูยาวางเลยค่ะสี่กลีบค่ะสี่กลีบนี้เรายังใช้พิมพ์ ตัวเล็กตัดอยู่นะคะ ค่ะนักเรียนไม่ต้องกลิ้งมากนะคะไม่ต้องทำพลิ้วมาก ค่ะไม่ต้องทำพลิ้วมากนะคะ เห็นไหมคะทำพลิ้วนิดเดียวนะไม่ต้องทำมากนะคะจะไม่ทำเลยก็ได้ถ้าไม่ทำเลยก็จะเป็นดอกแย้มอ่อนๆค่ะ ทาน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครูยาค่อยๆเข้าไปนักเรียนก็สังเกตดูดีๆนะ ครูเขาค่อยๆเข้าไปนะคะ แล้วก็เปิดไว้ด้านที่เราถนัดนะ ถนัดด้านไหนแล้วก็เปิดด้านนั้นค่ะ ก็จะได้เป็นดอกแย้ม เรียบร้อยค่ะ นักเรียนจะได้ดอกแย้มแล้วนะ ถ้าเราใส่กลีบเลี้ยงเราก็จบแค่ดอกแย้มนะคะ แต่วันนี้เราจะทำดอกบาน นะ ทำดอกบานครูก็ให้นักเรียน ค่ะ ตัดกลีบใหญ่ค่ะ สีอ่อนลงไปนะคะ นำกลีบใหญ่มาตัดได้เลยค่ะ ตัดห้ากลีบนะคะ ตัดห้ากลีบ กลีบเล็กเราไม่ใช้แล้ว กลีบเล็กครบแล้ว ตัดกลีบใหญ่ห้ากลีบ แล้วนักเรียนก็กลิ้งทำผิว หลังจากทำผิวแล้วเป็นไงคะ ม้วนลงไปเนาะ เห็นไหม ม้วนลงไป ค่ะ ได้ห้ากลีบ เข้าเลยค่ะครูยา วันนี้เดี๋ยวครูจะแถมดอกโบตันให้ด้วยนะ ค่ะ สูงกว่ากันนิดนึงนะคะ สูงกว่ากันนิดนึง แล้วเข้าไปห้ากลีบค่ะ สวยงามค่ะ เสร็จแล้วครูยาก็จะตัดด้านล่างส่วนเกินออกค่ะ ค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ตัดด้านล่างส่วนเกินออก แล้วเราก็จะนำกลีบเลี้ยงค่ะ นำกลีบเลี้ยงมาใส่ ค่ะ กลีบเลี้ยงนะคะ นักเรียนตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาประกอบกันให้เป็นห้ากลีบค่ะ ครูยาให้นักเรียนดูนะคะ ค่ะ นะคะ นำมาประกอบกันเป็นห้ากลีบเนาะ แล้วก็เอาน้ำทาค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นมาติดได้เลย สวยงามมาก เรียบร้อยก็ได้กุหลาบที่สวยงามครูยาขาอยากได้ใบกุหลาบค่ะ วางไว้ในนี้ให้นักเรียนดูนะคะ ค่ะ
ใบกุหลาบ
ค่ะ สวยงามไหมคะ นะคะ ตอนนี้นะคะครูก็ได้ทำใบกุหลาบไว้แล้วนะคะนักเรียนเข้าไปดูที่ครูสอนกุหลาบไว้ได้นะ นี่ค่ะใบกุหลาบทำไว้แล้วนะคะและดอกเล็กก็ทำไว้แล้วนะคะเรียบร้อย เราก็จะนำมาตกแต่งได้เลย ค่ะ สอนนักเรียนแต่งได้เลย วันนี้ครูจะทำนี่ค่ะอาลัวนะ เป็นอาลัววิจิตรหนึ่งปอนด์ฉีดได้เลยค่ะฉีดน้ำได้เลย อันนี้เราจะใส่เค้กปอนด์นะคะ สังเกตดีนะคะครูเขาวางลงไปสี่แล้วก็สับวางนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะ เราก็จะวางดอกไม้ ดอกไม้ที่เราทำไว้นี้ นะคะเราจะวางครูยองวางคร่าวๆให้นักเรียนดูค่ะ แล้วก็อีกดอกหนึ่ง อย่างนี้ อย่างนี้นะคะก็จะแลดูงานหวานแล้ววางค่ะนี่ครูวางให้ดูคร่าวๆนะเพราะเดี๋ยวครูจะ วางสีชมพูให้นักเรียนดู ค่ะตกแต่ง เป็นแบบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแบบหนึ่งตอนนี้ครูจะใช้เป็นแบบสีชมพูเพื่อนักเรียนจะได้เห็นชัด ขึ้น นะคะ เอาละนี่คือแบบหนึ่งนะคะแบบสามดอกนะต่อไปครูจะวางแบบสองดอกนะคะ ค่ะขอสามดอกออกมาค่ะ ค่ะ ต่อไปครูจะวางนะคะค่ะฉีดน้ำค่ะ นี่ครูจะวางนะคะ เห็นไหมคะครูจะวางสองดอกค่ะ สองดอกนะ ค่ะ ครูวางสองดอกเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเวลาครูวางสองดอกเนี่ยครูจะวางหันหน้าเข้ามาหาเราส่วนดอกตูมนะคะ ครูจะวางให้หันหน้าออกไปด้านนี้ ค่ะ ค่ะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนจะวางดอกไม้นะคะ ครูขอให้ดอกไม้ของนักเรียนเนี่ยหมาดตัวก่อนนะคะ ให้ขนมตัวนี้หมาดตัวก่อนนะ จะทำให้เราอะจับสัมผัสเขานะคะ ได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็จะใส่ดอก เล็กค่ะ ครูยาขอน้ำมา ครูการแตะค่ะ เอาละครูยาจะให้ใส่ตรงนี้ เขาก็แตะน้ำนี้ครูก็วางไปตรงนี้ อ่ะ ครูยาใส่ตรงไหนใส่ได้เลยค่ะ สวยมาก อ่า ตรงนี้ดีไหม ค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ ครูก็มองเห็นว่าตรงช่วงนี้ครูอยากจะได้ใส่ดอกหนึ่ง อ่า เอาน้ำแตะนะคะ ค่ะ เพราะอะไรครูให้ปิด ให้ปิดช่องนี้ค่ะ นะคะ จะได้หวานหวาน นะคะ งานของเราจะได้หวานขึ้น แล้วเราก็นำกล่องมาค่ะครูยา ขอกระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำ แล้วก็นำกล่องเค้กมาได้เลย ค่ะ พร้อมส่งแล้ว พร้อมส่งความสุขความสวยงามเรียบร้อยค่ะ เอาล่ะ เห็นไหมคะ ครูก็เช็ดนะ ให้เรียบร้อย แล้วครูยาก็นำกล่องลงวาง แล้วก็จะวางลงไป เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะ ปิดค่ะ เห็นไหม ปิดคร่าวๆให้นักเรียนดู แค่นี้ก็พอ ดีไหมคะ เอาละ ปิดกันใหญ่ชุลมุน นี่ค่ะ เอาละครูปิดให้ดูคร่าวๆเท่านี้นะคะ เพราะว่า ครูจะแถมนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าครูจะแถมดอกโบตันให้นักเรียนใช่ไหมคะครูยา เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะคะ ส่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครูจะแถมดอกโบตัน มาทำดอกโบตันกันนะคะ กุหลาบเรียบร้อยแล้วนะคะ กุหลาบชมพูชมพู ต่อไปเป็นดอกโบตันเราละ ดอกโบตันเรานี่น่ารักมาก นี่ครูใส่อันเล็กนิดเดียว แล้วก็มีที่ครอบของเขาก็ อันเล็กๆนะคะ อันนี้สำหรับเสิร์ฟก้อนเล็ก และครูก็ทำดอกโบตัน นะคะ ครูยาเรียงค่ะ เรียงให้เรียนดูใช้พิมพ์ ตัดแล้วก็ทำพริ้ว ดอกโบตันนี่ทำง่ายมาก ห้ากลีบ สวยมาก แล้วก็ห้ากลีบชั้นที่สอง ห้ากลีบ ชั้นละห้ากลีบ ค่ะ แล้วก็ชั้นที่สาม ห้ากลีบ สามชั้น ค่ะ ตอนนี้นี่ก็เป็นเกสรนะคะ เกสรดอกโบตันครูจะใช้สีเหลืองนะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่นำภูกันนะคะ ทาไปห้ากลีบที่เราทำพลิ้วไว้นะคะ เราก็เรียงค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ เนี่ยค่ะ นักเรียนก็เรียง ห้า เอาละ ชิ้นนี้นะคะ จะซ้อนอันไหน นี่ ซ้อนอันนี้ ค่ะ เห็นไหม เป็นห้ากลีบแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขอใบค่ะ ค่ะ ฉีดน้ำลงก่อนเนาะ ค่ะ ขอใบ ขอสามใบก็พอนะคะ ครูก็จะวางดอกโบตันลง ตรงนี้ก่อน แล้วครูก็ทำเกสรใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูยาก็จะตัดเกสรลง เอาน้ำทา ค่ะ เดี๋ยวครูยาจะตัดนะคะ อ่ะ ครูยาตัดให้นักเรียนดูเลยค่ะ อ่ะ ยกขึ้นมาตัดตรงนี้ก็ได้นะคะ จะได้มองเห็น เอาล่ะ ครูยาก็จะตัดเกสรดอกโบตันนะคะ เห็นไหมคะ ครูเขาก็จะค่อยๆตัด ค่ะ ค่ะ ตัดเป็นปลายแหลมๆอะค่ะ ตัดเป็นปลายแหลมๆลงไปง่ายนะคะ ไม่ยาก ตัดรอบๆ เอาบังบังค่ะมือ <laughs> ครูยามองด้วย <laughs> อู้เห็นแต่มือครูยา เอาล่ะ เรียบร้อย สวยงามค่ะ วางไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่สองค่ะ ครูยาทาน้ำ ทาน้ำชั้นที่สองค่ะ ทาน้ำที่กลีบ <laughs> ทาที่กลีบสิประทาครูทำไมล่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ ชั้นที่สองค่ะ สอดเรียงเข้ามาค่ะ ครูยาสอดเลยค่ะ สอดเรียงเข้าไปค่ะ เรียง เรียง เรียงเข้าไป สามนะคะ สี่ค่ะคุณยาเรียงเข้าไปลึกๆค่ะ สอดเข้าไปลึกๆ ห้า <laughs> หนีหนีกันเรื่อยเลย มีน้ำไหมคะน่ะ เอาละ ชั้นที่สอง ค่ะ ต่อไปค่ะอ่ะหูหูไปก็ได้ อ่ะชั้นที่สามค่ะครูยาครูจับไว้ให้ ถ้านักเรียนทำคนเดียวนะ นักเรียนก็เอาลงนะหลุมไข่ไปไหน นี่ค่ะ ถ้านักเรียนทำคนเดียวนะคะ นักเรียนน่ะ เอานี้ออก นักเรียนเอาลงไว้ในหลุมไข่ก่อนนะ เนี่ย ถ้าทำคนเดียวนะ ลงไว้ก่อน แล้วเอาชั้นที่ห้าลงตรงนั้นค่ะ เอามาลงให้นักเรียนดูค่ะ ค่ะ ชั้นที่ห้านะคะ ก็วางไปรอบๆได้เลย ทาน้ำ ซ้อนกัน นะคะ ก็ครบห้าแล้ว เอาละค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ทาน้ำไว้ ค่ะ ก็นำที่เรา เอาเกสรตรงนี้ตัดเกสรเพิ่มหน่อยค่ะครูยา นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวครูยาจะเพิ่มเกสร นะ นี่ทำอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆ ค่ะ ตัดด้วยจิ้มด้วย สวยงามมาก เราทาน้ำแล้วนะ ทาน้ำให้ชุ่มๆ ดอกโบตันที่ครูแถมให้ค่ะ นักเรียนสวยงามและทำง่ายมากเลย เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ส่งในสไตล์ของเรา นั่นก็คือ นี่ค่ะ พร้อมส่งค่ะ น่าทานมากเลย เห็นไหมคะ นะ เอาล่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ นักเรียนขอกุหลาบค่ะ ครูก็จะให้นักเรียนดู ชิ้นงานสองชิ้นนี้นะคะ ค่ะ เป็นลักษณะสีเดียวกัน นะคะ แล้วก็เป็นชิ้นงานที่ สวยงาม ครูก็จะวางคู่ไว้อย่างนี้ และครูก็จะบอกนักเรียนว่า ขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการทำขนมอาลัว วิจิตรนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าครูจะพานักเรียน ทำขนมอะไร และจะทำอะไรให้เป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมขึ้นมาได้บ้าง จากงานประดิษฐ์เป็นขนมไทยประยุกต์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะคะ ต้องการสอบถามหรือว่าพูดคุยกับครูนะคะ ครูใส่เบอร์โทรศัพท์ไปให้แล้ว โทรมาพูดคุยกันได้ รักทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย